กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทอง เมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ได้พระสวยๆครับเป็นพระสมเด็จชุดพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สมเด็จชุดนี้ผมเปิดไว้องค์ละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนี่ครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรก เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ เนื้อหาสวยจัดจ้านนะครับ ด้านหลังเห็นมวลสารนะครับ มีรอยปริรอยแยกนะครับ มีคราบลักนะครับตรงคราบลักบางๆนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับผม องค์ที่1นะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ครับผม เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่2นะครับ องค์ที่2องค์ที่2ก็เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันนะฮะ เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวย เนื้อเห็นมวลสารเลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปองค์ที่3ครับผม องค์นี้ก็สวยนะครับ เนื้อออกโทนขาวๆนะฮะ นี่ฮะ ส่องดูนะครับ ส่องดูนวลตานะครับ นี่ฮะ ดูมวลสารรอยปริรอยแยกนี่ ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ สมเด็จชุดนี้เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยมวลสารเยอะๆเลยนะครับ มวลสารเยอะๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม องค์ที่3นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันนะฮะ พิมพ์เจดีย์นะครับ ชุดนี้ผมเปิดไว้องค์ละ 2,000 นะครับพี่ๆนะ องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับ นี่ครับ อันนี้องค์ที่4นะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่5ครับ องค์ที่5จะมีคราบพวกคราบแป้งนะครับ นวลตานะครับ นี่ครับ นึกนุ่มนวลตานะครับ เนื้อสวยเลยนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม ต่อไปองค์ที่6ครับ องค์ที่6จะเป็นพิมพ์ฐานแต้ม นี่ฮะ ดูมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ สวยเลย อันนี้องค์ที่6นะครับผม ชุดนี้เปิดไว้องค์ละ 2,000 นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่7อันนี้องค์ที่7ครับ สวยมากนะครับพิมพ์ฐานแซมมี2องค์นะครับ ต่อไปองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อนะฮะเนื้อจะออกโทนแบบนี้เลยนะครับ เม็ดมวลสารนะครับเหมือนพิมพ์ เซียนใหญ่เล่นกันเลยนะครับ ในองค์ที่8นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่9องค์นี้ก็สวยนะครับ ดูด้านข้างจะมีรอยปริรอยแยกนะครับในองค์ที่9นะครับ สวยทุกองค์นะครับสมเด็จชุดนี้นะครับต่อไปองค์ที่10ครับ อันนี้องค์ที่10ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้นะครับ0647561169นะครับ อันนี้องค์ที่11ครับผม ไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ นะครับอันนี้องค์ที่11นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่12องค์ที่12ตอนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ ต่อไปองค์ที่13ครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับในองค์ที่13ต่อไปองค์ที่14 14ก็สวยนะครับ เนื้อออกโซนหนึกนุ่มนะครับ14ต่อไปองค์ที่15ครับ องค์ที่15นะครับสวยมากนะครับ ต่อไปองค์ที่16 16นี่ก็สวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ชุดนี้ผมเปิดไว้องค์ละ 2,000 นะครับ องค์ที่17ครับ เนื้อตุ๊บตับนะครับมวลสารเยอะๆเม็ดใหญ่ๆของพุทธคุณเน้นๆเลยนะ นี่ฮะ ต่อไปองค์ที่18ครับ นะฮะ18สวยพิมพ์ทรงสวยนะครับ ต่อไปองค์ที่19ครับ ชุดนี้นวลตานะครับองค์ที่19ครับ ต่อไปองค์ที่20นะครับ องค์นี้องค์ที่20ครับ ต่อไป21อันนี้องค์ที่21ครับ อันนี้22ครับผม22นี่ก็สวยนะครับ เนื้อ มีมวลสารนะครับนี่ฮะ เป็นผงใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้องค์ที่22นะครับ ต่อไป23อันนี้องค์ที่23นะครับ ต่อไปองค์ที่24ครับ อันนี้องค์ที่24นะครับ แล้วก็25นะครับผม25ชุดนี้มี25องค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169ครับเบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ